สี่หนึ่งสี่หนึ่งเน้นต่อบอล สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ต่อบอลไปแผนนี้ ดุล สี่หก เน้นต่อบอลไหม
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
จะบุกเราก็ต้องวัดนะทุกคน
นี้ได้เปิด
นี่ไงโอ้โห ต่อบอล
เป็นการเล่นที่ดีมาก
สวยจัด
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
โอ้โห
กราเวนเบิร์ก ทำท่าจะเปิดบอล
โอ้ช่องดิ
เวมบลีย์สเตเดียม
เนี่ยมันวิ่งไปแล้วอ่ะดูดิ
เหนือชั้นอเล็กซานเดอร์
ยังไง เปิด
แล้ว
อย่างนี้ไงโอ้โห
ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
เฮ้ยสวยลูกนี้สวยจัด
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
โอ้โห วิ่งลายยังสวยอะครับน้องๆอาโน สวยจริงสวยจริง
เจอราร์ด
หลงอะดิ จังหวะเนี้ย หลงอะดิ หลงอีกทีนึง เอาไป เอาไป
เยี่ยม ผู้สองถูกปล่อยให้เล่นต่อ
เปลี่ยนมาแบบเทรนส์
ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสบ้าง
มันเนี่ยอันเนี้ย คอร์ส อื้อ
สาประตูยืนดักไว้ได้ เกียซ่า
วิ่งอีกแล้ว ซาร่ากูมาแล้วเหลือครึ่งหลอด ใจสู้
โมซาร่า
โอ้โหมุมบัส คิงแห่งอียิปต์ครับผม หลอก
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
เฮ้ย สวยจัด
ได้
สวยจัดโอ้โหสาวอีกแล้ว
ตรงกรอบ
เป็นแผนนี้ดีว่ะ
เล่นได้ดีลูกนี้ได้ยิง
โอ้โห
เจอราร์ด เป็นการ
ไวนะดุม
ลูกยิง
โก้
ระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
แทง เฮ้ยแซงเลยเหรอ แล้วก็ปั่นไปดิโอ้โห หลอกปึ๊บ
เป็นลูกยิงชูป้ายว่าตอนอีกสามนาที กราเวนเบิร์ก
มา
โอกาสมา
โอ้โห เฮ้ย
ได้โอกาสแล้ว
โอ้โหสะดึงจังหวะ เคซ่าไง
ได้บอลในกรอบ นี้ได้เฉียบ เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
เพื่อนเติมหน่อย
เอซ่า
นี่ไงไม่เติมหรอ
สกัดกั้นได้ดี
สู้เท่านั้นจะจะรอด ตอเลส เห็นเพื่อนแล้วก็แทง แบบนี้แหละที่ต้องการ
เคียซ่า
โอ้โห เชดโด ลูกนี้ยิงไปไม่คิดว่าจะเข้า แทง
มีโอกาสเปิดบอล
โห ซีดุม
เจอรา ดักจังหวะเข้าปะทะได้ดีมาก โอกาสมาถึงแล้ว
ตอนเลยเราให้จนได้ลูกนี้
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
หลอกอย่างนี้ตายดิ
มาถึงแล้ว
หลอกอย่างนี้หลังหักดิ
สองประตูรวด
แต่ว่าแผนนี้เน้นครองบอลนะ สวย
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
ติมตุ้มแล้วเฮ้ย
โอ้โห ฝากกดติดตามกดใจกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าลงตัวอยู่นะ